สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาถอด เปลี่ยนยางเพลาขับกันนะครับของรถเก๋งนะครับตัวนี้เป็น Vios นะครับ วิธีการก็ คลายน็อตล้อออกก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นแม่แรงนะครับ ตรงที่ แข็งแรงที่สุดใต้ท้องนะครับเช่นคานนะครับแล้วก็ใช้ขาค้ำนะครับขาเหล็กค้ำนะครับ4ขานะครับตัวนี้ผมซื้อมาเป็น4ขานะครับ เพื่อจะได้แข็งแรงนะครับและพื้นที่เราจะ ทำการซ่อมก็ต้องแข็งแรงเช่นพื้นปูนนะครับ ถอดล้อออกนะครับ ทีนี้มาดูที่ข้างในล้อนะครับจะมีเห็นคราบจระบีนะครับ นี่คือ ยางเพลาขับตัวนอกนะครับแตกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับคราบจระบีเยอะเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ถอดน็อตโช้ค2ตัวนี้ครับเห็นไหมครับ2ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ น็อตล้อลูกปืนนะครับนี่นะครับ นี่ครับตีตรงบากนี่ออกก่อนนะครับให้ตรงๆนะครับแล้วก็ จะได้กวดออกได้ง่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ก็ลูกหมากครับคันชักนะครับตรงนี้ครับเอา ที่กิ๊บล็อกก่อนนะออกก่อนนะครับแล้วก็คลายน็อตออกนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในการถอด ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวนี้ยางรถนะครับเราก็เอาไปไว้ในใต้ท้องรถนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่ออุบัติเหตุหรือเกิดไม่คาดฝันมานะครับจะได้ไม่ลงพื้นเลยนะครับยังมียางรองรับอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันนะครับก็เหมือนกันครับฝั่งซ้ายครับเนี่ยแตกเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ฝั่งขวานะครับนี่ เลอะในล้อรถนะครับ สาเหตุก็คือยางเพลาขับ แตกนะครับทำให้จระบีออก ทีนี้เราก็นี่นะครับเห็นไหมครับรอย บากล็อกไว้เนี่ยเราก็ตีให้รอยบากล็อกนะครับ ออกนะครับแล้วก็เอาลูกหมากออกแล้วก็ น็อต ยึดโช้คออกนะครับ2ตัวนะครับ ตีน็อต ยึดเพลาออกนะครับนี่ครับ เอารอยบากให้ตรงนะครับนี่ครับพอออกแล้วเราก็ใช้ บล็อกกวดออกใช้บล็อกเบอร์30นะครับรถ Vios นะครับเบอร์30นะครับผมจะใช้ บล็อกไฟฟ้านะครับนี่ครับบล็อกไฟฟ้านะครับกวดออกนะครับ เพื่อทุ่นแรงแล้วก็ออกง่ายด้วยนะครับใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ ต่อมาแล้วก็ปิ้นล็อกคันชักออกนะครับ เห็นไหมครับเอาคีมดึงออกนะครับเอาให้ปิ้นออกแล้วก็ คลายน็อตที่ ลูกหมากคันชักนะครับ ออกนะครับ พอ นัดออกแล้วนะครับเราก็ใช้โซแนกฉีดไว้ก่อนนะครับเพื่อแช่ให้เพื่อให้ จะได้ออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ค้อนเคาะข้างๆตัวที่ลูกหมากอยู่นะครับเพื่อให้การสั่นสะเทือนนะครับ ทีนี้ผมจะเอา นัดใส่เข้าไปก่อนนะครับจะตอกเพราะตัวนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมจะไม่ได้ใช้แล้วครับ ตอกให้คลายตัวนะครับ เนี่ยครับ ใช้นัด เพื่อจะไม่ให้การหัวบานออกนะครับแล้วก็ตอกเลยนะครับใช้ค้อนตอกจากข้างบนลงข้างล่างหรือจะใช้เหล็กงัดตัว คันชักเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้อาการ ตัวลูกหมากตัวผู้นะครับหมุนตามตัวนัดนะครับหรือตัวเมียนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว จะใช้วิธีต้อง งัด กด ตัวคันชักไว้นะครับแล้วก็เราก็ หมุนตัวนัดออกนะครับ ครับบางทีเกิดอาการหมุนตามกันนะครับนี่ครับ สักพักลูกหมากคันชักก็ออกแล้วนะครับนี่ครับหลวมมากเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวลูกหมากคันชักนะครับ เปลี่ยนออกนะครับอันตรายนะครับถ้าเราใช้รถไปต่อมาเราก็จะมา ถอดน็อตยึด เบรกนะครับและเซ็นเซอร์ ABS นะครับอยู่ด้วยกันนะครับออกมานะครับเพื่อจะให้ ชุด จานเบรกคลายตัวนะครับแล้วก็ต่อมาก็มาถอด น็อตยึดโช้คนะครับ2ตัวนะครับนี่ครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับต่อมาเราก็เอาเพลาขับออกนะครับโดยวิธีการดึงชุด จานเบรกเข้าหาตัวนะครับแล้วดันเพลา ขับไป ข้างในเครื่องนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะออกนะครับโดยการยืดหยุ่นของเพลาขับนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับออกมาแล้วนะครับ หน้าตาเพลาขับนะครับแล้วเราก็จะ ทำการ ตอกตัวในออกมานะครับ โดย มีวิธีการตอกนะเห็นไหมครับตรงนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ตรงที่ลูกศรชี้อยู่นะใช้ตอกนะครับ จะมีบากอยู่ดั่งในรูปนะครับเราจะใช้ เหล็กงัดยางหรือใช้ตัวคันแข็งก็ได้เป็นตัวส่งในการตอกนะครับ มาดูเพลาด้านซ้ายนะครับก็ได้ออก เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตอก ออกนะครับ พื้นที่ข้างในมันจะแคบหน่อยนึงนะครับแต่ก็มีมุมอยู่ครับ ใช้เหล็ก งัดยางนะครับเมื่อกี้ครับ เหล็กงัดยางมอไซค์นะครับแหย่เข้าไปครับ นี่ครับแหย่เข้าไปมุมเนี่ย มันจะมีมุมอยู่หน่อยนึงนะครับ มุมนี้นะครับ ก็เอาออกเลยนะครับ ดูตัวเพลานะครับ ครับด้านซ้ายเราก็ แล้วตอกแล้วก็นี่ครับจิกเข้าก็นี่นะครับ ตอกมันก็จะ มี หลุดจาก ตัวนี้ครับแหวนล็อกนะครับ กึกหนึ่งก็ออกแล้วนะครับ นี่ครับ ดูยาง ด้านนอกครับแตกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดเนี่ย เปลี่ยนยางทั้งนอกทั้งในนะครับ มาดู เพลาขวากันนะครับ เพลาขวาก็ถอดน็อตโช้คออกเรียบร้อยครับตัวนี้ก็ ฉีดโซแนกไว้นะครับแล้วตี ตรงนี้ลูกหมากคันชักอยู่นะครับนี่นะครับ ตีแล้วเดี๋ยวก็หลุดนะครับนี่ครับแล้วก็ เอาตรง ที่ตอกล็อกไว้ตรงนี้ออกนะครับตี ใช้ ไขควงปากแบนนะครับแต่ง ให้หลุดออกจากร่องนะครับเห็นไหมครับนี่ครับผมเอาออกแล้วเดี๋ยวก็จะ ใช้ ปืนลมไฟฟ้ายิงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ เผื่อสายมันตึงไปเราก็ต้องเอาสัญญาณ สายสัญญาณ ABS ออกนะครับเพราะเวลาเราจะเพลาออก จะได้ไม่ตึงมากนะครับเดี๋ยวมาดูเพลาฝั่งขวานะครับ นี่ครับ ตัวนอกนะครับ น่าจะแตกเหมือนกันนะเพราะจระบีเยอะมากๆเลย ทีนี้เราก็ต้องถอด นี่ครับ ตัวกิฟล็อกตัวนี้ก่อนนะครับเอา ตัวล็อกนี้ออกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่นะ ตัวนี้ลูกยางตัวไหนก็จะเปลี่ยนใหม่หมดครับซื้อมา4ตัวนะครับ เราก็ได้ถอดลูกหมากคันชักคันส่งมาแล้วนะครับดูนี่ครับ สภาพ ใช้งานอย่างคุ้มเลยครับ นี่ครับอันตรายนะครับ ถ้าเรา ถอดมาแล้วเราก็ต้อง ถ้ามันหลวมอย่างเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กมันไม่หนืดนะครับหนืดมือเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ อันตรายนะครับมันอยู่ในส่วนของการบังคับเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับ ทั้งสองตัวเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้หนืดหน่อยนึงแต่ก็ ยางกระสุนก็แตกนะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนนะครับแล้วก็จะ ซีลเพลาตัวในนะครับของ เพลานะครับที่ติดอยู่ ห้องเกียร์นะครับนี่ครับ ซีลเพลาตัวในต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับได้ถอดมามัน ถือว่ามันก็ไม่แตกไม่อะไรนะครับแต่เราเพื่อความชัวร์นะครับ ชัวร์คือในอนาคตไม่ต้องมารื้อทำอีกนะครับ ถอดเปลี่ยนให้หมดนะครับนี่ครับ
แต่เราซื้อตัวใหม่มาเขาก็แถมให้นะครับ
เราถอดเข็มขัดรัดลูกยางเพลา ออกทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับเราก็จะมาถอดหัวครอบลูกปืนด้านในออกนะครับ เพื่อที่จะเอาลูกยาง ฝั่งข้างนอกล้อนี้นะครับฝั่งติดล้อนี้ครับออกนะครับเราจะออกด้านนี้นะครับ ด้าน ข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการถอดกันเลยนะครับเราก็ แงะลูกยางเพลาขับออกนะครับออกจากร่อง หัวครอบลูกปืนนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับดึงออกเลยก็ได้นะครับ นี่คือลูกปืนนะครับนี่คือหัวครอบนะครับ ในลูกปืนก็จะมีปิ้นล็อกอยู่นะครับเป็นปิ้นล็อกการลูกปืนไม่ให้หลุดออกจาก ตัวเพลานะครับเราก็ แงะ ปิ้นล็อกออกนะครับ เพื่อที่จะเอาลูกปืนออกและจะเอายางหุ้มเพลาออกนะครับ ง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับเราก็แค่ เอา เห็นไหมครับมันจะมีปิ้นอยู่นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ปลาย หัวเพลานี่นะครับปลายเพลานี่ครับนี่เป็นปิ้นร่องปิ้นอยู่แล้วก็ แงะปิ้นออกนะครับแล้วค่อยเอาลูกปืนเพลาขับออกนะครับ เนี่ยครับ ลูกปืนก็เอาออกง่ายๆนะครับ มันก็จะเป็นร่อง ฟันเฟืองอยู่นะครับออกง่ายๆนะครับ แล้วก็ดึงลูกยางออกนะครับลูกยาง หุ้มเพลานะครับ ตัวข้างในนะครับแล้วก็ตัวนอกก็ออกง่ายๆนะครับก็ดันออกเลยนะครับตัวนอกนะครับ ดันออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับดันออกไปเลยนะครับ ครับ วิธีการใส่ลูกยางเพลาขับก็ง่ายๆนะครับ ใส่ ตัว ฝั่งติดล้อก่อนนะครับ เข้ามานะครับใส่ลูกยางฝั่งติดล้อก่อนนะครับ หมุนเข้านะครับนี่ครับฝั่งติดล้อเสร็จก็มาฝั่ง ข้างในครับหรือฝั่งติดห้องเกียร์นะครับ นี่ครับนี่ครับฝั่งนี้ฝั่งติดห้องเกียร์นะครับนี่ครับฝั่งหรือฝั่งในนะครับที่ผมกำลังใส่อยู่ครับ พอหลังจาก ใส่ตัวนี้เสร็จนะครับเราก็จะใส่ ลูกปืนนะครับลูกปืนเพลาขับนะครับ นี่ครับใส่ลูกปืนเสร็จพอลูกปืนเสร็จเราก็ต้องใส่ปิ้นล็อกนะครับมันจะมีปิ้น เพื่อล็อกลูกปืนไว้นะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราใส่ปิ้นล็อกเสร็จเราก็อัด นี่ครับตำแหน่งนี้ครับเราก็อัดจระบีเข้านะครับแล้วก็ใส่จระบีให้เต็มแล้วก็ใส่ หัวครอบ นี่ครับ หัวครอบลูกปืนนะครับก็อัดจระบีไปในหัวครอบลูกปืนด้วยนะครับ นี่คือเดี๋ยวผมทำจำลองให้ดูนะครับยังไม่ได้ใส่จระบีนะครับพอ ใส่หัวครอบลูกปืนเสร็จนะครับเราก็ นำเข็มขัดรัดเพลา มา รัดให้แน่นเลยครับตรงลูกยางนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณภาพยางเพลาขับกันนะครับ อันนี้ ตัวนอกนะครับ ตัวติดล้อนะครับที่ผม มันได้แตกนี่ครับนี่ครับ ยางแข็งมากเลยครับ ที่ซื้อมา จากร้านนะครับตัวนี้ก็ พอ นะครับน่าจะเหมือนคล้ายๆกันนะ น่าจะยี่ห้อเดียวกันนะครับนี่ครับ ก็แข็งนะครับ นี่ครับเป็นถุง ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ เปิดไปเจอตัว นี้นะครับซื้อไว้ตั้งนานนะครับ นี่ครับ ของเดนโคนะครับ โอเคคุณภาพยางเหนียวดีครับ ก็เลยใส่ของตัวเดนโคไปนะครับ นี่ครับ เหนียวดีนะครับ ที่เราเปลี่ยนลูกยางเพลาขับหรืออัดจระบีเสร็จเราใส่ลูกยางไปนะครับโดยใช้อุปกรณ์ พิเศษนะครับในการ ดึง เข็มขัดรัดนะครับได้เป็น ดึงให้ตึงแล้วตัดในตัวนะครับ ตัวนี้ครับตัวที่อยู่ในมือผมนี่ครับ จะใช้เขาเรียก ผมเลือกเหล็กรัดเพลาหรืออุปกรณ์พิเศษนะครับ จะ มารัดปลอกรัดเพลานะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์รัดนะครับ เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้นะฮะ เราก็จะแย่เข้าไปในร่องนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีร่องอยู่นะครับแย่เข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แย่เสร็จนะครับ ตัวหมุนมันก็จะมีนี่ครับ จะเป็นร่องอยู่นะครับ เราก็แย่ให้มันตรงกันนะครับ แย่ให้ตรงนะครับ นี่ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ แย่มาแล้วก็นี่ครับ ปึ๊บมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ แย่ตรงนี้ให้ เข็มขัดรัดเราเข้าร่องนี้นะครับ บางทีเรา ใช้คีมหมุนบางทีไม่แน่นนะครับเข้าไป อยู่ในร่องนะครับ ไม่ตรง พออยู่ในร่องเสร็จ นี่นะครับ หมุนนะครับเราก็หมุนเลยนะครับเวลาเราได้นะครับเดี๋ยวผมทำเลยนะครับ ดูเลยนะครับ เข็มขัดรัดนะครับ ไปนะครับ จัดระเบียบให้ดีๆนะครับ รีดเข็มขัดรัดนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ จัดระเบียบดูระเบียบดีๆนะครับ ช่องไฟ โอเค หลุด ตัวนี้เราก็แย่นะครับ นะครับแย่ครับแย่เข้าไปเลยนะครับ แย่ครับ นี้ สอดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ช่องว่างนะครับให้ เข็มขัดรัดเข้าไปในตรงกลางนะครับ พอเข้าแล้ว สอดเอลเลนตัวนี้เข้าไปนะครับ จะเป็นตัวหมุนให้เรานะครับ ทีนี้เราก็หมุนเลยนะครับ หมุนเลยนะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับหมุน ปลายมันจะไปยันอยู่กับตัวนี้นะครับ เราก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ จนตึงจนแน่นนะครับจัดระเบียบดูครับ เพลาจักร ระวังตัวนี้หลุดนะครับฝั่งนี้ หมุนเข้าไปครับ หมุนไปเลยนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ แน่นตึงมือนะครับ เอาแน่นหักไป45 องศานะครับ ประมาณนี้ครับ45 องศานะครับ อยู่ประมาณนี้กดตัดเลยนะครับ ได้เหลือประมาณเท่านี้ให้เรานะครับ ดึงเอาให้แน่นเลยนะครับ พับเสร็จเราก็ตอกเลยนะครับ แค่นี้ครับ ก่อนตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ